ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gurren Lagann กับ ThipZester นะคะวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวโปเกมอนแท้งนะคะที่แบบหาง่ายหาง่ายไหมมันก็ง่ายนะคะตู้ปกติต่างๆเนี่ยมันก็ออกนะคะทุกคนแต่ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนเนาะบางคนหายังไงก็ยังหาไม่ได้นะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวแท้งที่เราแบบอวยถือว่าเป็นตัวอวยสำหรับ ไอ ดี เรานะเออแต่สำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าตัวอื่นๆตัวแท้งอื่นดีกว่านะคะแต่สำหรับเราอวยตัวนี้แน่นอนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เลยนะสำหรับตัวแท้งที่เป็นตัวอวยของเรานั่นเองเนาะก็คือชื่อใบหน้าปัตภีนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยได้มาค่อนข้างที่จะทั้งเปิดเซตทั้งการสุ่มเนาะค่อนข้างที่จะดวงดีเหมือนกันที่ได้ตัวนี้มาแบบหลายตัวซ้ำหลายตัวแล้วก็อัพไปถึงสามดาวส้มแล้วนะคะพลังโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันหกสิบสี่ นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่คุณสมบัติของตัวแท้งตัวนี้กันนะใบหน้าปัตภีตัวนี้เป็นสายป้องกันเนาะแล้วก็เป็นธาตุดินมันจะเป็น skill ต่างๆเนี่ยจะมีเพิ่มป้องกันแล้วก็ต้านทานคีด้วยนั่นเองคุณสมบัติ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า พลังโจมตีอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะ ป้องกันอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นั่นเองนะ เราเน้นเป็นเลือดนะทุกคนเลือดแบบให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ skill กันเลยนะคะ skill แต่ละ skill เนี่ยบาง skill มันก็จะมีปลดล็อกถึงเลเวลสี่ บาง skill ก็ปลดล็อกถึงเลเวลสามอะไรอย่างนี้ หรือมันอาจจะเพิ่มเติมอ่าขึ้นอยู่กับเลเวลของเรายิ่งเลเวลเพิ่มขึ้นมันก็จะ skill ต่างๆเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้เรานะ เห็นไหมรายละเอียดการปลดล็อกถ้า skill นี้ถึงจะให้ถึงเลเวลสามเนี่ยอ่าก็ต้องเลเวลกันเมงของเราเนี่ยถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ skill เลเวลสามมันก็จะปลดล็อกให้เรานั่นเอง ยิ่งเลเวล skill เพิ่มขึ้นเนี่ยอ่าคุณสมบัติหรือ status ต่างๆมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองเนาะสำหรับ skill นี้จะเป็นเลเวลสองนะคะ เมื่ออยู่ท่วงท่าป้องกันนะป้องกันตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อถูกโจมตีสร้าง damage จากการป้องกันไปได้แบบทันทีเนี่ยอ่าหกร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แก่ผู้ถูกโจมตีโดยรอบนะคะ โจมตีทั่วไปเพิ่มป้องกัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ แก่หน่วยเพื่อนแถวหน้านะคะของตัวเอง cooldown สี่รอบนั่นเองเนาะมาดูที่ skill ที่สองกันบ้าง อันนี้เป็นเลเวลสามนะสำหรับ skill นี้นะ ก็จะมี เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้านทานคีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเอง มาดู skill ulti กันเลยนะคะ skill ulti คือเกลียวความเร็วสูงนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นเลเวลสองนั่นเองเนาะ ใบหน้าพัทวีหมุนด้วยความเร็วสูง สร้าง damage โจมตี หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ damage ป้องกัน สี่ร้อยหกสิบสอง แก่ศัตรูทั้งหมดด้วยนั่นเองเนาะ มาดูที่ passive กันเลย passive ของเจ้าตัวใบหน้าปัตภีเนี่ยก็คือเมื่อเจ้าตัวนี้เนี่ยถูกโจมตี critical ขณะอยู่ในท่วงท่าป้องกันนะคะ จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่จะปล่อยคลื่นแผ่นดินไหวนะคะ สร้าง damage ป้องกันใบหน้าปัตภีเนี่ยแก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ สำหรับ passive ของมันนั่นเอง ยิ่งถูกโจมตียิ่งแบบอันนี้มันก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะ ที่จะทำให้แบบอัพพลังป้องกันของมันมากขึ้นนั่นเองเนาะ เรามาดูที่เรื่องอะไหล่กันบ้างนะ อะไหล่ตรงนี้เนี่ยสีทองได้มาจากเก็บ quest ที่เราเริ่มเล่นแรกๆเนาะ อ่าสำหรับใครไม่ทันของพี่ไม่ทันตอนอันชิ้นที่สองนะคะทุกคน ชิ้นที่สองเนี่ยรู้สึก quest มันจะแบบให้เก็บกันเมงหรืออัพดาวกันเมงนี่แหละ ให้แบบน่าจะเยอะอยู่นะ เออ แล้วก็ทำไม่ทันด้วยนะคะ ให้อัพดาวถึงประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจเนาะ เออ แล้วก็ไม่ทันจริงๆมันระยะเวลาหมดไปแล้วนะ เสียดายมาก ไม่ได้ครบเซตสีทองนะคะ แต่ก็ถ้าไม่ครบเซตสีทองหรือแบบเราใส่สีม่วงมาชิ้นนึงแต่เป็นเซตของมันอะอันนี้เป็นเซตพลังงานสูงนะคะทุกคน มันก็จะขึ้นเป็นสีแบบเรืองแสงแบบนี้เนาะ อ่า ก็แสดงว่าครบเซตของมันแล้ว ใส่สี่ชิ้นจะเพิ่มโบนัสป้องกัน สี่เปอร์เซ็นต์ ความเร็ว หก นั่นเองนะคะ แล้วก็สองชิ้นมันก็จะบวกเพิ่มทั้งสองทั้งสี่เลยนะ อ่า โดยรวมก็จะประมาณนี้ แล้วก็แนะนำว่าให้อัพดาวพวก เอช พี เน้นแบบ เอช พี เนี่ยเป็นสามดาวไปเลยเนาะ ถ้าใครอยากจะอัพนะ เพื่อที่จะให้เลือดมันเยอะมากขึ้น ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งดีนะสำหรับตัวแท้งนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู skill ต่างๆของเจ้าตัวใบหน้าปัตภีกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ จะรุนแรงขนาดไหน แล้วก็ damage โดยรวมจะเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองลงให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน เรื่องของบอสโลก อ่ะ เดี๋ยวไปลองตีท้าท้าทายบอสโลกดูนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวแท้ง เราจะเอาลงเป็นทีมเลยนะทุกคน ไม่ได้ลงเดี่ยวนะคะ เดี๋ยว damage มันจะน้อยเกินไปนะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบ มันจะกดสามารถกดดู damage เฉพาะของตัวใดตัวหนึ่งได้นั่นเอง ถ้าหลังจบ turn ของมันเนาะ อันนี้ตีบอสโลกนะฮะ ก็ถ้าใครแบบเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ก็ให้ตีด้วยนะ ถ้ายิ่ง damage เราสูง อ่า อันดับเราสูงในการตีบอสโลกเนี่ย เราก็จะได้ของเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ จริงๆจะเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเอาตัวลาเซนกันออก แต่ว่าตอนนี้ยังหาตัวแทนลาเซนกันไม่ได้นั่นเอง เพราะลาเซนกันเป็นสายแบบอ่าสีม่วงเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะออกยากมากนะฮะทุกคน หาตัวอัพดาวเพิ่มเนี่ยไม่ได้นะ มันไม่ออกมาซ้ำเลยเนาะ แล้วตัวอื่นเนี่ยมันออกมาซ้ำค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะ เดี๋ยวลองหาดู damage จะหา damage มาเพิ่มเติม แทนลาเซนกันแต่ถ้าได้ลาเซนกันมาอีกสักตัวก็กำลังดีเลยนะ แต่ถ้าใครได้ลาเซนกันหลายตัวคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะขิงกันได้ คือน่าจะดวงดีมากๆแล้วถ้าลาเซนกันออกหลายๆตัวสำหรับใครที่แบบได้มันมาเอง skill มันค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ เออ มันมีเจาะเกราะอะไรด้วย damage ก็แรงมากเลยนะคะสำหรับลาเซนกัน ยิ่งอัพดาวเยอะยิ่งโหดนะ เดี๋ยวเรามาดู damage ตัวนี้กันว่าจะเท่าไหร่ นี่เห็นไหม ตัวแท้งนะ ตัวแท้งที่แบบสร้าง damage ถ้าเป็นถ้าในหน้าของเราเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวไหนก็แสดงว่า ตัวนั้นทำ damage สูงสุดนั่นเองเนาะ เห็นไหม ตัวแท้งที่ damage สูงที่สุด โอ้โห เยอะมากนะคะทุกคน ถ้าครึ่งโดยรวมเหรอ อันนี้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นปะ ตัวนี้ลาเซนกันเนี่ย สามสิบจุดสอง ลองมาก็เอนกินะคะ แล้วก็ตัว sup ตัวอะไรพวกนี้นะ เยอะปะ เยอะมาก แนะนำเลยนะคะ ทุกคนใครมองหาตัวที่ถึกแล้วก็ damage แรงด้วย แนะนำเป็นตัวนี้เลยใบหน้าปัตภีตัวนี้นั่นเอง อ่า ก็มีเห็นไหมของรางวัลพวกนี้นะคะ กดไปด้วย แล้วก็ลงสองรอบนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลงที่ arena ให้ได้ดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอลองรีแบบพลัง อ่า สักประมาณนี้ เอ๊ะหรือตัวนี้ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอเค ตัวนี้ก็ได้มา เดี๋ยวเราลองตีดูนะ ให้ดู skill ของมันว่ามันจะถึกแค่ไหน เก่งแค่ไหนนะสำหรับตัวแท้งของเรานั่นเอง กดไป ใครกำลังมองหาแท้งดีๆสักตัวหนึ่ง อยากจะปั้นแบบแท้งที่โหดๆด้วย ทั้งถึกทั้ง damage แรงด้วย แนะนำตัวนี้เลยใบหน้าปัตภีนะคะ อย่าลืมนะ เออ ก็หากันมาได้เลย ถ้าใครมีก็รีบปั้นได้เลยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู damage เห็นไหม แรงที่สุดแล้ว นี่ ทั้งลง arena ลงพวกของด่านปกติต่างๆ เนี่ย ก็ส่วนมาก ตัวแท้งของพี่ damage จะสูงที่สุดในทีมแล้วนะคะทุกคน เป็นตัวแท้งที่อวยที่สุดใน ไอ ดี นี้แล้วนะทุกคนนะ ก็มานี้แล้วกันนะคะสำหรับการรีวิวตัวแท้งที่อวยที่สุดใน ไอ ดี ของเรานั่นเองเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็หรืออยากให้รีวิวตัวไหนที่พี่มีเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ